ยังคงอยู่ในเส้นทางของการไล่ล่า4แชมป์แม้ว่าจะเป็นเกมที่อึดอัดมีการพักตัวผู้เล่นแต่สุดท้ายก็ยังพลิกกลับมาแซงเอาชนะเวสต์แฮมได้นั่นคือบทสรุปครับของเกมที่แมนยูเอาชนะเวสต์แฮมใน FA ครับรอบ 5 ครับผ่านเข้าสู่รอบ 6 หรือว่ารอบ quarter final ต่อไปได้นะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับก่อนอื่นเลยครับย้ำเตือนกันก่อนครับตอนนี้ Real Fan Travel มีทริปดีๆมาแนะนำทุกท่านอีก 2 ทริปเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะใครเป็นแฟนแมนยูห้ามพลาดเลยนะครับยังไงติดตามรายละเอียดได้ในท้ายคลิปเลยนะครับมาพูดถึงเกม FA คัพกันนะครับ FA คัพในรอบที่ 5 ครับปีศาจแดง manchester united ก็ลงสนามแบบที่มีเกมทั้งเพิ่งจะจบมากับฟุตบอลคาราบาวคัพ รวมไปถึงเกมกับลิเวอร์พูลที่รออยู่ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกด้วยทำให้วันนี้ก็มีการ rotation มีการปรับเปลี่ยนทีมกันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ที่ต้องพูดถึงอีกอย่างหนึ่งคือก่อนเกมก็มีเรื่องดีๆนะครับมีการเอาถ้วยคาราบาวคัพมาโชว์ให้กับแฟนๆที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมีการมอบรางวัลให้กับ ทั้งตัวของคาเซมิโร่ที่คว้าตำแหน่งทีมยอดเยี่ยมของ ฟิฟโปรมานะครับรวมไปถึงผู้รักษาประตูหญิงของทีม manchester united ที่ก็คว้ารางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของฟีฟ่าได้เหมือนกันนอกจากนั้นแล้วเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นคนมอบรางวัล เรียกได้ว่าเป็นรางวัลพิเศษของดาบิด เดเคอานะครับหลังจากที่ไม่เสียประตูในเกมคาราบาวครับเป็นนัดที่ 181 ทำลายสถิติของปีเตอร์ชไมเคิลก็ถือว่าก่อนเกมมีเรื่องดีๆนะครับโอ้โหเกมนี้บรรยากาศที่โอลด์แทรฟฟอร์ดคึกคักเลยทีเดียวพูดถึงการจัดทัพกันหน่อยนะครับก็อย่างที่บอกไปว่า เกมนี้แมนยูพอมีเกมติดๆกันก็จำเป็นที่ต้องหมุนเวียนผู้เล่นมีการ rotation กันพอสมควรนะครับประตูยังคงเป็นดาบิด เดเคอาเหมือนเดิมแนวรับเนี่ยแบ็คขวาเป็นดิโก้ดาโลนะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยเปลี่ยนเลยนะครับก็เป็นแฮร์รี่แม็กควายเล่นคู่กับลิกตอร์ลินเดเลฟส่วนทางซ้ายเนี่ยลุคชอไม่พร้อมในเกมนี้ไม่มีชื่อแม้กระทั่งสำรองเลยนะครับก็ให้ไทเรลมาลาเซียเล่นตรงกลางนี่น่าสนใจเพราะว่าการประเมินผมว่าหลายๆคนคิดว่าแมนยูคงจะไม่กล้าที่จะเปลี่ยนคาเซมิโร่หรือว่าพักคาเซมิโร่ในเกมนี้แต่จริงๆเอริกเทนฮากเลือกที่จะพักเลยนะครับให้สกอตแม็กโทมิเนมาเล่นกลางรับครับเล่นร่วมกับมาเซลซาบิเซอร์ที่ก็ได้โอกาสออกสตาร์ทแทนที่ของเฟร็ดนะครับส่วนตัวรุกด้านบนเนี่ยไม่ได้ปรับไม่ได้เปลี่ยนอะไรแล้วครับเพราะว่าซานโชในเกมนี้ไม่มีชื่อมาคัสแรดฟอร์ดก็ได้พักไปคนที่ได้ลงมาเล่นเป็นเจ้าหนูกานาโชนะครับ รวมไปถึงบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็เป็นทางด้านของแอนโทนีหน้าเป้ายังคงใช้วาวแว็กฮอสนะครับส่วนเวสต์แฮมเนี่ยโอ้ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดดูจากการจัดทัพเนี่ยจัดเต็มมาแบบตัวหลักครบครันกว่าแมนยูแน่นอนนะครับประตูเนี่ยไม่มีฟาเบียนสกี้เพราะว่าเจ็บก็ใช้อาเลโอล่าแนวรับเนี่ยหลัง4นะครับเบนจอห์นสันเล่นแบ็คขวาแบ็คซ้ายเป็นเอเมอร์สันคู่เซนเตอร์ก็ใช้ออกบอนน่าเล่นคู่กันกับอาเกิร์ตนะครับตรงกลางเนี่ยใช้ชุดใหญ่เลยโดยการเอาปาเกต้ามาเล่นกลางคู่กับเดแคนไรส์ดันเอาโทมัสซูเชกไปเล่นเป็นตัวรุกร่วมกับปาโบฟอร์นาวแล้วก็รวมไปถึงเซดเบนรามาหน้าเป้าเป็นมิเกลอันโตนิโอนะครับการเล่นของเวสต์แฮมเป็นฟุตบอลที่ pressing ไม่เยอะอยู่ละแต่พวกเขาเป็นฟุตบอลที่บล็อกพื้นที่เก่งคุมพื้นที่จะเป็นการคุมตั้งแต่กลางสนามคุมในแดนตัวเองหรือว่าขยับขึ้นมาสูงในแดนของแมนยูได้หน่อยเนี่ย ตรงนี้เป็นสิ่งที่เดวิดมอยส์ทำทีมได้ดีนะครับนั่นก็ทำให้ช่วงแรกเนี่ยแมนยูมีปัญหาเลยทีเดียวเพราะว่าด้วยความที่กลางอย่างสกอตต์แม็กโทมิเน่ก็ไม่ใช่กลางรับอาชีพขณะที่เซนเตอร์ทั้ง วารานรวมไปถึงลินโซโลมาติเนสที่พอจะเป็นคนที่จ่ายบอลขึ้นหน้าได้ดีเนี่ยไม่มีชื่อทั้งคู่ใช้แม็กควายกับใช้ ลินเดเลฟการจ่ายบอลในช่วงแรกของแมนยูก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดนเกมบล็อกพื้นที่ของเวสต์แฮมแล้วก็เวสต์แฮมเองพอบล็อกพื้นที่พอดักบอลได้ก็ใช้ความแกร่งความใหญ่ของอันโตนิโอในการป่วนเกมรับของแมนยูทำให้ดู ครึ่งเวลาแรกเนี่ยแมนยูมีปัญหาเลยทีเดียวโดนอันโตนิโอเล่นงานบ้างโดนซาอิดเบนรามาที่ก็ป่วนจริงๆนะครับครึ่งเวลาแรกเนี่ยโอ้โหเล่นงานเกมรับแมนยูซะมีปัญหาเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกลางรับอย่างสกอตต์แม็กโทมิเนหรือว่าเซนเตอร์อย่างแม็กควายก็โดนกดดันเยอะ ขณะที่ในเกมรุกของแมนยูเนี่ยแอนโทนีก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่กานาโชอาจจะดูเป็นคนที่วูบวาบแต่ว่าในช่วงครึ่งเวลาแรกก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าเบนจอห์นสันที่เป็นดาวรุ่งเหมือนกันก็ประกบกานาโชได้ดีเลยทีเดียวนะครับเกมของแมนยูดูอึดอัดมากครับในช่วงครึ่งเวลาแรก ครึ่งเวลาหลังเนี่ยสิ่งที่ก็ต้องชมอีกแล้วล่ะครับว่าเอริกเทนฮาก กล้าที่จะพักผู้เล่นหลายๆคนในช่วงครึ่งเวลาแรกแต่พอเห็นว่าเกมมันไม่ค่อยโอเคครึ่งหลังเขาเปลี่ยนเร็วเลยนะครับเปลี่ยนตัวคนแรกก็คือพักครึ่งเลยเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยคาเซมิโร่ลงเลยครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ สำหรับผมถือว่าเห็นปุ๊บเห็นว่ามีข้อผิดพลาดเห็นว่ามีปัญหาก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเกิด เช่นใบแดงของแม็กโทมิเน่รวมไปถึงเกมมันไม่ค่อยดีก็เลยต้องส่งคาเซมิโร่ที่ต้องใช้ว่าเป็นแกนกลางเป็นหัวใจสำคัญเป็นตัวหลักของแมนยูชุดนี้อย่างแท้จริงลงมาเล่น พอคาเซมิโร่ลงมาเล่นโอเคแหละเกมของแมนยูอาจจะตามหลังก่อนก็จริงจากจังหวะที่ก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าสมาธิของแมนยูอาจจะเสียไปหน่อยนึกว่าบอลมันออกไปแล้วแล้วก็เวสต์แฮมเอาบอลกลับมาเล่นและสุดท้ายเป็นไซอิดเบนรามาทำประตูได้ พอแมนยูโดนปุ๊บเนี่ยแมนยูเร่งขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับเราเห็นว่า เรื่องของหัวจิตหัวใจแมนยูก็ต้องยอมรับว่าเป็นทีมที่ตอนนี้โอ้โหความมุ่งมั่นความคึกคักมันโอเคเลยทีเดียวโดนก่อนจริงแล้วเวสต์แฮมก็อย่างที่บอกครับวิธีการของพวกเขาคือการตั้งรับแล้วก็รอจังหวะในการโต้เนี่ย คือบอลอย่างเงี้ยมันน่ากลัวอยู่แล้วสำหรับการที่พวกเขาขึ้นนำไปก่อนแต่แมนยูครับก็มีความพยายามสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วเราเห็นว่ากดดันได้เยอะในเกมนี้คือการเล่นลูก set play นะครับ เห็นตั้งแต่ประตูที่ คาเซมิโร่มงเข้าแล้วโดน VAR ยึดกลับรวมไปถึงการเล่นในหลายจังหวะเนี่ย คือเป็นจังหวะที่กดดันเวสต์แฮมได้แต่เกม Open Play โอเคแหละมันอาจจะยังกดดันไม่ได้แต่แมนยูก็ยังมีความพยายามนะครับในวันที่ผู้เล่นหลายๆคนฟอร์มอาจจะไม่ถึงกับดีเท่าที่ควร เราเห็นการปรับเปลี่ยนของผู้เล่น ของเอริกเทนฮากกลับมาใช้วิธีการเดิมอีกแล้ว ด้วยความที่วันนี้แมนยูมีตัวเลือกในตัวสำรองไม่เยอะนะครับซานโชเองก็ไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วสุดท้ายก็ไม่มีชื่อการเปลี่ยนเอาตัวจริงอย่างมาคัสแรดฟอร์ดลงมาแล้วขยับวิธีการเล่นด้วยการให้ ทางด้านของบรูโน่เฟอร์นันเดสไปเล่นทางขวาแล้วก็ให้แว็กฮอสลงมาเล่นตรงกลางเป็นกลางรุกส่วนกานาโชยังคงได้ยืนต่อนี่เป็นการเปลี่ยนที่ เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนที่หลายๆคนผมว่าเชียร์เพราะว่าแว็กฮอสพอลงมาเล่นกลางรุกเนี่ยสิ่งที่แว็กฮอสมีคือสามารถทั้งช่วยเกมรุกในการเก็บบอลเกมรับการขยันลูกแบบบู๊ลูกวิ่งไล่ของเขาเนี่ยสร้างปัญหาให้กับคู่แข่งได้ตลอดเพราะนั้นพอแมนยูเริ่มมีตัวที่หนักอย่างแว็กฮอสมาช่วยบี้ตรงกลางมากขึ้นเวสต์แฮมความจริงเป็นฟุตบอลที่เล่นด้วยพละกำลังเยอะนะครับมีอย่างเดคแคนไรท์ที่โอ้โหวันนี้ความจริงเดคแคนไรท์ก็เล่นดีมากนะครับจับคู่กับปาเกต้าก็เป็นคลาสแบบคลาสสิกไปเดคแคนไรท์ก็คอยอัดแถมมีซูเชกลงมาช่วยคนหนึ่งนั้นการเอาแว็กฮอสลงมาช่วยอัดกับกลางของเวสต์แฮมไหนจะมีคาเซมิโร่ไหนจะมีซาบิเซอร์มันก็เลยทำให้ดูความหนักของแมนยูในแดนกลางมีมากขึ้นแล้วก็ การได้ประตูตีเสมอ 1-1 โอเคแหละมันอาจจะเป็นจังหวะที่ทำเข้าประตูตัวเองของเวสต์แฮมแต่นั่น คือเป็นจุดเด่นของแมนยูในการพยายามเล่นลูก set play หลายๆครั้งนะครับคือความจริงแมนยูเนี่ยเอาจริงว่าเกมวันนี้ ถามว่า ดีถึงขั้นที่แบบน่าชมไหมผมว่าคงไม่ขนาดนั้นแต่หัวจิตหัวใจนั่นคือสิ่งที่น่าชมที่สุดแล้วมันแสดงออกมาถึงความไม่ยอมแพ้ อาจจะพลาดหลายๆครั้งในเกมแต่เมื่อมีโอกาสเมื่อจังหวะมันต้องได้มันก็ได้อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับของทีมฟุตบอลถ้าเทียบกันวันนี้เวสต์แฮมมีหลายจังหวะมากๆที่มันน่าได้แต่เวสต์แฮมทำไม่ได้โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเวลาแรกที่อันโตนิโอหลุดเดียว ดาวิด เดเคอาร์เซฟตั้ง 2-3 ครั้งแต่ในทางกลับกันเมื่อเวสต์แฮมบทจะต้องได้แล้วทำไม่ได้แต่มาเจอแมนยูที่บทที่แมนยูจะต้องได้แล้วได้โดยเฉพาะช่วงเวลาที่โมเมนตัมมันมาอยู่ทางฝั่งแมนยูครับท้ายๆเกมทุกคนรู้อยู่แล้วว่าถ้าต้องต่อเวลาแมนยูมีเกมกับลิเวอร์พูลรออยู่ การใช้ร่างกายของผู้เล่นมันคือสิ่งสำคัญที่ แมนยูไม่อยากจะเจอแน่นอนก็ เร่งพยายามจะทำเกมรุกแต่ในเมื่อมันเป็นวันที่ทุกอย่างมันดูติดติดขัดขัดดูขาดนิดเกินหน่อยโอกาสที่ต่อเวลามันก็ต้องมีแต่สุดท้ายผมชมเลยนะครับว่าผู้เล่นอย่างกานาโชวันนี้เป็นวันที่กานาโช ถามว่าโชว์ฟอร์มในสนามยอดเยี่ยมไหมผมว่าเฉยๆแต่สิ่งที่เขามีคือเขาไม่ย่อท้อการเจอกับเบนจอห์นสันเนี่ยเบนจอห์นสันก็ถือว่ามีความเร็วหลายๆจังหวะที่กานาโชไม่ผ่านเบนจอห์นสันแต่เจ้าหนูคนนี้เด็กวัย18ก็พยายามเรียกได้ว่าพอมีโอกาสลองดูลองพยายามลองเลี้ยงลองนู่นนี่ สุดท้ายเนี่ยพอ รอถึงจังหวะที่เบนจอห์นสันพลาดในช่วงท้ายเกมนิดเดียวประกบกานาโชห่างนิดเดียว ทำให้กานาโชยิงประตู 2-1 ได้ทุกอย่างเหมือนปลดล็อกเลยครับพอได้ประตู 2-1 ในช่วงท้ายเกมแบบนั้นแน่นอนแหละโอเคหลายๆคนอาจจะแซวว่าโอ้โหเฟร็ดมายิงลูก 3-1 แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็มาจากความขยันอีก คือลูกขยันของแว็กฮอสในการไปแย่งบอลกลับมาให้มันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เกมนี้มันแสดงให้เห็นว่า แมนยูเรื่องของหัวจิตหัวใจเรื่องของลูกขยันมันก็เป็นจุดขายของพวกเขาได้เหมือนกันลูกไม่ย่อท้ออันนี้เป็นสิ่งสำคัญครับของทีมฟุตบอลที่จะต้องมี แมนยูอาจจะโชว์ให้เห็นแล้วแหละว่าไอ้เกมรับมันโอเคในเกมก่อนหน้านี้พอมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นบางอย่างแน่นอนคุณภาพของผู้เล่นของตัวจริงกับตัวสำรองมันแตกต่างกันแล้ววันที่ผู้เล่นแกนหลักหลายๆคนอาจจะไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดแต่เมื่อคุณพยายามเมื่อคุณหาโอกาสของตัวเองไม่ย่อท้อจนสุดท้ายเปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตูได้โอ้ผมดูเกมนี้แล้วเป็นอีกหนึ่งเกมที่ประทับใจเด็กวัย 18 ปีอย่างกานาโชมากๆเลยนะครับอย่างที่บอกไปแหละว่านี่แหละเป็นคุณสมบัติของนักฟุตบอลที่จะเป็นยอดนักเตะได้คือคุณต้องไม่ย่อท้ออาจจะไม่ใช่วันที่คุณทำได้ดีที่สุดแต่ว่า รอโอกาสของตัวเองแล้วมีโอกาสแล้วก็ได้ด้วยโอ้ถือว่าเป็นเกมที่ดีครับของแมนยูกับการเข้ารอบอย่างน้อย ตอนนี้ก็คุยได้แหละว่าแชมป์มาแล้ว1กับอีก3แชมป์ FA ครับเข้ารอบไปเจอกับทีมอย่างฟูแล่มเล่นในบ้านด้วยทุกอย่าง ก็น่าจะอยู่ทางแมนยูอยู่แล้วถูกไหมฮะว่าโอกาสที่จะเข้ารอบกับการเล่นในบ้านมันมีความเป็นไปได้สูงอยู่แล้วดังนั้นถ้าเรามองต่อเนื่องไปอีก เฮ้ยเกมสุดสัปดาห์นี้กับลิเวอร์พูลก็ถ้านับโมเมนตัมที่ผมพูดอยู่ตลอดแล้วครับ4ถ้วยในรอบ11วันน่ะแมนยูกำลังจะทำสำเร็จกับการ เหลือแมตช์สุดท้ายกับลิเวอร์พูลละถ้าผ่านไปได้นี่โอ้โห ผมว่าโมเมนตัมของทีมมันจะกลับมาอยู่กับแมนยูเยอะเลยทีเดียวนะครับในความเขาเรียกว่า ในความกระตือรือร้นในความหวังผมไม่รู้แหละว่าเขาหวังกัน ไปถึงพรีเมียร์ลีกขนาดไหนแต่ที่แน่ๆทุกคนรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้มันอยู่ในโมเมนตัมที่ดีมากของทีม manchester united นะครับโอ้ถือว่าเป็นเกมที่ ต้องชมหัวจิตหัวใจครับเวสต์แฮมก็เล่นไม่แย่แต่สุดท้ายแมนยูก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ก็ลุ้นกันต่อนะครับว่าแมนยูจะเดินไปขนาดไหนกับ ฟุตบอลทั้ง3รายการที่ยังเหลืออยู่ในตอนนี้ส่วนช่อง wowfootball ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับสามารถกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนรวมไปถึง อยากจะเป็นสมัครสมาชิกครอบครัวของ wowfootball ก็สามารถสมัครได้เช่นเดียวกันนะครับก็ฝากไว้กันด้วยอย่าลืมกับท้ายคลิปเรามีทัวร์ดีๆของ Real Fan Travel โดยเฉพาะแฟน manchester united ห้ามพลาดเลยทีเดียวครับวันนี้ผมวาวจารุวัฒน์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Real Fan Travel ครับขอเสนอทริปดีๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะไปชมฟุตบอลที่อังกฤษในช่วงกลางแล้วก็ช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับกับ4คู่ใหญ่นะครับทริปแรกครับกับช่วงกลางเดือนเมษายนนะครับใครอยากจะไปชมเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับ arsenal รวมไปถึง manchester united กับเอเวอร์ตันนะครับก็ถือว่าเป็นทริปที่น่าสนใจมากๆนะครับกับ2เกมใหญ่ขณะที่ในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับกับอีก2เกมบิ๊กแมตช์ของปีศาจแดง manchester united นะครับอันนี้เนี่ยใครเป็นแฟนแมนยูห้ามพลาดเลยนะครับการไปโอลด์แทรฟฟอร์ดชมแมนยูเจอกับเชลซีรวมไปถึงการไปชมเกมระหว่างแมนยูบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมที่ลอนดอนนะครับถือว่าเป็นทริปที่สาวกปีศาจแดงต้องไม่พลาดครับอย่าลืมครับสนใจทริปไหนก็สามารถติดต่อได้ทาง Real Fan Travel นะครับเป็นทัวร์ฟุตบอลมืออาชีพสำหรับคนชอบดูฟุตบอลอย่างแท้จริงครับ